มาบ้านแหลมนะคุณไม่มีหลงทางหรอก มีแต่หลงรัก
ล่มละ
คลิปนี้ค่ะ Enjoy กับพี่เบิร์ดจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ชุมชนริมน้ำสุพรรณบุรี ชุมชนที่มีบ้านเรือนไทยนะครับ ยอดแหลมๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะ
ไปนอนที่โฮมสเตย์บ้านไผ่ตาพุธนะคะ
ซึ่งเป็นเรือนไทยริมน้ำครับผม ไปล่องเรือชมสายน้ำนะครับ วิถีชีวิตคนสุพรรณครับผม คนที่นี่นะครับ หน้าบ้านเขาอยู่ที่แม่น้ำหลังบ้านเขาอยู่ที่ถนน ไปทำธูปดอกกุหลาบกลิ่นหอมๆกันครับ
ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่เลย
ไปเก็บดอกไม้มาทำขนมกันครับ
Different waves, different strands of life.
ได้กินปลาที่เขาร้องเสียงฮีด้วยนะครับ
Cryptic by
กับการเดินทางทริปนี้นะครับ สอง วันหนึ่งคืนครับผม
I like to float in lux.
จากกรุงเทพนะครับ แค่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ
There's no way to pose.
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบ้านแหลม สิบแปด และจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
Hold on tight. You are for some fun. And if you think
ถึงแล้วนะครับที่หมายของเรานะครับโฮมสเตย์บ้านไผ่ตาพุธนะครับ และที่นี่ยังเป็นศูนย์ประสานงานท่องเที่ยวชุมชนของตำบลบ้านแหลมอีกด้วยนะครับ
เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเที่ยว ปลอดภัยเที่ยวได
วัน้นี้ครับเรานัดกับชุมชนนะครับ โปรแกรมแรกเราจะลงเรือกันครับ ไปล่องแม่น้ำกันเลย
ดีกว่า
งานดีกว่า
ซ้อมก่อนทุกคนซ้อมค่ะ
ทิ้งมือ
แบบที่ Enjoy บอกมาก่อนหน้านี้
ข้ามข้าม
ทริปนี้ทั้งทริป cover เป็นคนสุพรรณแบบเต็มๆ เป็นคนบ้านแหลมเลยอะคือจะแบบยังไงก็ต้องเนอร์ทั้งทริปอะถ้า Enjoy แบบไม่เนอร์เมื่อไหร่เนี่ย ตีเลยนะตีเลยนะ
อย่างที่เรารู้กันนะครับคนสุพรรณนี่เขาจะพูดเสียงเหนือเป็นเอกลักษณ์เลยครับ
ยากอะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะบอยบอย
ชื่อเรียกไม่ต้อง
ใส่เสื้อชูชีพเอา
ชื่อเรียกไม่ต้องเรียกยาวก็ได้ปะ
เราต้องโคบให้มัน
นั่นมันจะเหมือนแม่นาคนะ เรียกเสียงยาวๆพี่มากจ้า
มากจ้า
พี่มากจ้านี่เขาพูดคนสุพรรณเหรอ
นางนาคเป็นคนสุพรรณ
นางนาคคนสุพรรณ
ไม่ใช่ คนพระโขนง โอ้ถ้าสามพยางค์ยาก
นึก
ปกติพูดมากแต่ตอนนี้พูดไม่ออกเลยครับ
<laughs>
เพราะว่าต้องพูด พูดเนอร์ทั้งทั้งที่เคยพูดได้ พี่ต้องพูดบ่อยๆนะคะ เพราะว่าหนูพอหนูจะชินสำเนียงแล้วหนูก็จะพูดได้เลยค่ะ
อืม นั่งนี่ห้ามขยับนะครับ
น้ำขยับ
เดี๋ยวล่วงนะครับ มันมันเอียง
ขยับได้ขยับได้ถ้าเราเมื่อยเราเปิดกระดานได้แล้ว
เปิดฮะ
ขอห้อยได้นะ
อ๋อ
เปิดกระดานห้อยขาเนี่ยเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
ห้อยขาลงไปในน้ำเหรอคะ
<laughs> ใช่
เฮ้ยล้อเล่นอ่ะ
ท้องเรือ
อ๋อท้องเรือ
อ๋อท้องเรืออ๋อแบบนั่งแบบนั่งแบบญี่ปุ่น นั่งพื้นแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> วางขาได้อ๋อ
นึกว่านึกว่าจะให้มือไม่พายเอาเท้าล่าน้ำ พี่โสพลคะแล้วเราจะไปที่ไหนกันคะ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ในแม่น้ำ
วันนี้
สุพรรณ
แม่น้ำสุพรรณบุรี
และไกด์ของเราวันนี้ครับคือพี่โสพลครับเจ้าของโฮมสเตย์ไผ่ตะพุทธครับ
นอกๆก็จะเรียกแม่น้ำท่าจีนอย่างเงี้ยแต่คนในพื้นที่เราเนี่ยก็เรียกแม่น้ำสุพรรณ
ค่ะ สุพรรณ
คือแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมันมีมันผ่านหลายจังหวัดมาก
อ่า
ผ่านจังหวัดสุพรรณก็เรียกว่าแม่น้ำสุพรรณผ่านนครปฐมเรียกแม่น้ำนครชัย
นครชัยศรี
ศรีเนี่ยชัยศรี
ท่านที่มีหลังคาแหลมอีกแล้วเห็นไหม
อ่า
โอ้ใช่บ้าน
แถวนี้หลังคาแหลมทั้งนั้นเลยอ่ะ
แถวนี้มีหลังคาแหลมเยอะมากเลยนะคะ
ครับอันนี้เป็นเป็นที่มาของชื่อชุมชนตำบลบ้านแหลม
อ๋อก็เลยเรียกว่าชุมชนบ้านแหลม
อ่า บ้านแหลม จ้าอันนี้เรืออันนี้เป็นเรือเขาเรียกเรือไทยหมู่
ไข่หมู่
หมู่สาม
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 <laughs> คือดูที่จั่วมันมีมีมีอยู่สามเรือนหนึ่งเห็นไหมเรือนใหญ่ๆหนึ่งสองสามสามเรือน
อ๋อ อ๋
อ๋
อ่
อ
อ
าอันที่มาแล้ว
อ๋อ
ไอ้เล็กๆข้างหน้าเนี่ยเรียกพ่อนก พ่อนก
หอนก
หอนก
พ่อนกเพราะจะมีนกอยู่
โอ้
<laughs> เพื่อนใครอยู่แบบนี้จั่วเรือนไทยมีสามประเภท จั่วทรงเรือใบ จั่วทรงพระอาทิตย์นะครับ
เรือใบ
แล้วก็จั่วฝาลูกฟักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่อันนี้ฝาลูกฟักเนี่ยที่เป็นชั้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 นคล้ายๆองค์พระอะไรขึ้นไปนะครับปลาปล่อย
อ๋อ อ๋อ โอ้โอ้เขาต้องเขากลับเขาจับปลา
พี่มีปลาขายไหม
ปลาตัวเล็กๆเป็นเป็นปลาทู
แต่แล้วตอนนี้บ้านพี่ทำขนมถ้วยอยู่ป่ะ
ไม่ได้ทำนะฮะ
หยุดหยุดไปก่อนใช่ไหม
ใช่อ่ะ
พี่ทำไมไม่พูดเนอะ
สงสัยจะสุพรรณแน่นอนเลยนะ
นี่ไม่ใช่คนสุพรรณใช่ไหม
สำเนียงฟ้องเลยใช่ไหม
มีมีปลาม้าไหมครับปลาม้า
ปลาม้าหายากมากเลยครับ
ช่วงนี้หายาก
ครับ
ว้าย
บางตัวมากเลย
บางตัว
บางตัวน้อยคือบางคือน้อยอ่ะมีน้อย
อ๋อ
อืม
หน้าหน้าตัวก็คือแบบ
มีเยอะ
เยอะ
มีเยอะพี่บอยเมื่อกี้พี่เขาคิดว่าเป็นจอยเป็นคนสุพรรณไหมเป๊ะไหม
อะไรภาษาไง เป๊ะเลย
หลอกพี่เขาได้แล้ว ฝึกต่อไป
อันนี้เรียกว่าไผ่สีสุกไผ่สีสุกเนี่ยเป็นไผ่ในตำนานนิราศสุพรรณสุนทรภู่
อ๋อ
อ่า
อยู่ในนี้ราชสุพรรณ
สุนทรภู่ผ่านมามาบ้านแหลมก็เขาก็แต่งเป็น นิราศสุพรรณบ้านแหลมเนี่ยไว้ว่าบางปลาม้าป่าอ้อกอกแล้วกับไม้ไผ่ใหญ่สลวยลำสล่างเฟือง
อืม
สาวบ้านย่านนั้นทำที่ไร่ไว้แห่ปลูกผักฟักแฟงลูกอ้อยย้อยสวย
ย้อยสวัยสมกับเป็นบ้านแหลมมากๆคือระหว่างที่นั่งเรือมานี่แอนจอยเห็นหลังคาบ้านอ่ะคือคือมันคือมันแหลมไปหมดเลยลืมเลยว่าจะพูดเนอะเห็นหลังคาบ้านอ่ะ
อ่า เนี่ย ผม
มันแหลมไปหมดเลย
ผมเองก็น่าเล่ม
มันน่าแหลม นักท่องเที่ยวก็น่าแหลมเหมือนกัน
ขอ ขออนุญาต น่าเล่ม
บาง
แล่มแล่มไปหมด แล่มทั้งบาง
แล่มทางบาง
จริงๆล่องเรือต้องร้องเพลงเรือนะบ้านแหลมอยู่ใกล้แค่นี้ว่างๆมาซีจะพาเธอไปแต่น้ำมีคนหาปลาท้องฝั่งยามตาก็มีเรือนไทยมันใช้มีแต่ของดีๆเอ้ามันใช้มีแต่ของดีๆมาเที่ยวสักทีรับรองติดใจ นี่
โยโย่ด้วยเย่
โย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 
เย่เย่โยเย่
เย่
โยโย
เย่โยบ้านแหลม
มาเที่ยวที่เนี่ยนะแค่เราแบบเราล่องเรือเนี่ยอย่างเดียวก็พอแล้ว
อืมใช่
คือมาสุพรรณเนี่ยมาบ้านแหลมเนี่ยคือบ้านแหลมคือวิถีไทยกระสายน้ำรถจอดไว้ที่ศูนย์บ้านแหลม สุพิษแม่เที่ยวไปทั้งวันเลยตรงไหนอร่อยต้องแวะกินข้าวไหนก็แบบสบายสบายไม่ต้องไปเก่งมากไปอิ่มเอาดาบหน้าอ่า เอชา เอชา ชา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 ปะหน่อยแม่
รอท่อนนี้เนี่ยแหละ
น่า
เพราะว่าร้องได้ท่อนเดียวไง
ข้างหน้าเนี่ยเราจะผ่านวัดวิหารไหลทองเป็นวัดในตำนานเส้นทางทัพพม่าวะมรามันเป็นวัดที่มีประเพณีเรียกว่าชักพระเล่นเพลงตักบาตรกลางน้ำปีหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดกันเสาร์ที่สามอาทิตย์ที่สามของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
อ๋อที่สามของเดือนพฤศจิกาทุกปี
อ่า อ่า ปีนี้ตรงวันที่ยี่สิบเอ็ดพย ก็ก็ในเรือเนี่ยก็จะต่อเป็นขบวนนะ มีร้องเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเห็นมีตรงไหนเอ้าถึงมีบ้างก็เหมือนจะไม่มีเอ่ยเอาหายเอาเทียบเทียบละนอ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 ยละนอละนอ
ให้ เทียบ เทียบ
เฮ้ยนี่เรือเรือโบราณป่ะครับ
ละนอละนอย เนี่ยเนี่ยเรือโบราณเนี่ยเรือมาด
โอ้
หนูเรือมาดเหรอ
นี่คือเรือมาด
โอ้
นี่เรือมาดของจริงเลยนี่เรือมาดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยนะ
โอ้
แต่ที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 ่มันเป็นใบโค้งๆอันนั้นเรือเขาเรียกว่าเรือพม่าเรือไทยม้า
โอ้
อ๋อเรา
อืม
ใช้เรือแบบนี้จัดงานใช่ไหม
ใช่แล้วก็ต่อไปเรียงเรียงเรียงกันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นแนวนี้หมดเลยครับแล้วแล้วชาวบ้านก็จะนั่งริมเขื่อนพระก็จะพายเรือมานะแล้วก็มีบางคนเนี่ยแต่งชุดไทย
อ่า อ๋อ
ชุดไทยสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วแข่งแข่งขันกันเนี่ยหมู่ไหนบ้านใครใครได้แล้วก็ได้รางวัลประมาณนั้น อุ้ยน่าเที่ยวมาก
ลำลำนี้อย่างนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้เป็นร้อยปีทั้งนี้เป็นร้อยพวกนี้เรือขุดนะ
เรือขุดไม่ใช่เรือต่อ
เรือขุดหมายถึงว่า ต้นต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยใหญ่ๆแล้วขุดเอาเลย
แล้วขุดเอา ขุดเอา
เมื่อก่อนที่นี่สูงเยอะมากเลยนะ ที่นี่จะมีอู่ต่อเรือด้วยนะอู่ต่อเรือโรงพานเรืออะไรเงี้ย
แวะบ้านทำธูปกันหน่อยครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ เฮ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> พี่ไม่ใช่คนบ้านแหลมหนูเป็นคนบ้านแหลม
สวัสดีค่ะชื่อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อพี่อ้วนนะคะ
พี่อ้วนค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฐานธูปของภูมิเศรษฐีธูปสมุนไพรหลากสีประจำวันเกิดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ แม่จะเป็นวิธีการปั้น เดี๋ยวพี่อ้วนจะเป็นวิธีการตาก
จะให้หนูทำอะไร
ทำดอกกุหลาบจ้า
ดอกกุหลาบ ไปจ้าหอมอ่ะ หอมนะคะ
ค่ะ
<laughs> ทำสีชมพูแล้วกันแม่จ้าแข่งกันไหม
ค่ะ จ้า
<laughs>
รับคำท้า
โอ้โห
จะทำก้านแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห แม่คิงนู่ <laughs>
เสร็จแล้วจ้า อันนี้ของน้อง
ยังไม่เสร็จจ้า
ได้
ขนาดดอกกุหลาบเรายังทำสวยเลย
ได้แล้ว
อือหือทำไม อือหือคืออะไร
สวยไง สวยสวยโอ้โห
แบบนี้แบบนี้อันละดอกละเท่า
แม่ขายเท่าไหร่
ดอกละสิบบาท
ไหร่จ๊ะ
ดอกละสิบบาท
ดอกละสิบบ
สิบบาท
จ้ะ
าท
ซื้องี้ไปอวดเพื่อนแทนอันนี้ไหม
เออ แล้วก็บอกว่านี่ฝีมือเราจ้า
ถูกต้องจ้าต้องทำอย่างนั้นนะ
จะเป็นแขก
อืม มัน ก็แขกมาบ้านไงจ้า มันก็ต้องต้อนรับไงจ้าอันไหนของเธอเนี่ย
อันนี้ไง
โอ้นี่เหรอ
<laughs>
เฮ้ยแต่ก็ดูได้ดูดีอยู่นะ
เอาวันนี้
ฮะ
จริงๆอันนี้
อันนี้เหรอเออโอเคเฮ้ยก็ดูดีดูได้เห็นไหม
เพราะว่าแม่ช่วยทำด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการตากธูปค่ะ
ถูกโอ้โห
นี่สีม่วง
แม่จ้าบอกว่ามีรางวัล ก็เลยลองหน่อยหนึ่ง ต้องหมุนก่อน
นั่นน่ะอย่างนั้นน่ะได้เลยเออ
นะคะนั่นแหละค่ะถูกแล้วค่ะ
อืม
หนึ่ง สอง
สามปล่อยค่ะ
สาม อ้า
เฮ้ย
ได้รางวัลแล้ว
สุดยอดทำได้ยังไง
ครั้งแรก
อ่ะ
ครั้งแรก
นะ ครั้งแรกเลย
แล้วเป็นวิธีการเก็บนะคะเราก็จะเก็บอย่างนี้เข้าหาตัว จ้ะจ้าอย่างไรจ้ะ
ไอ้ยาถ้าตกงานก็มาที่นี่ได้แล้วแหละ
ได้เลยจ้า <laughs> แต่คงจะไม่มีเงินจ้าง <laughs> แล้วจะมีเป็นวิธีการตากขานะคะตากขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะหนึ่งสองสามปล่อย ได้อยู่นะคะได้ค่ะเพราะว่า
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่จ้า
จ้า
แข่งกันไหม
เอาเลยจ้า เป็นวิธีการตากดอกนะคะฉะนั้นเรามีของแจกอีกจ้า มาอะไรนะคะหนึ่งสองสามปล่อยจ้า ก็ยังได้อยู่ มาแป๊บเดียวยังได้เทคนิคดีๆไป
สุดยอ
ค่ะเยี่ยมเลย
ด นี่
ดีนะอ้วน
พี่โสพลจ้า
จ้า
เราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรับลมชมแม่น้ำอีกสักนิดนึงก่อนให้ชุ่มฉ่ำปอดก่อนแล้วเราก็จะกลับไปทานต้มโค้งปลาหมา
มา
นี่
ตะเลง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 
สินน้ำออมสินจ้า
แม่จ้า
จ้า
แล้วจะมาใหม่จ้า
อันนี้วัดใหม่สุวรรณ วัดใหม่วิสุวรรณ เนี่ยเขาว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยมาจอดเลยตรงนี้
เอ่อข้างข้างหน้าเดี๋ยวเราจะถึงเรือนไทยคหบดีนะคะ เป็นเรือนไทยแบบที่สามที่เรา ล่องเรือแล้วก็ชมมาตลอดทางที่เราเห็นอันเป็นเรือนไทยหมู่เรือนไทยเดียว แล้วก็นี่ค่ะที่จะถึงเรือนไทยคหบดีเป็นแบบหรูหราอลังการโอกุซู
จะอยู่ตรงบริเวณเขาเรียกว่าทางแยกบางยี่หน ซึ่งสุนทรภู่ก็แต่งกันว่าถึงบาง คุ้งขวางกลางบ้านชื่อชีหน ทางทิศทุกตำบลบอกแจ้งอยู่กลางวางมณฑลทางร่วมรวมแห่คนเพี้ยนเปลี่ยนชื่อแย้งย่านนี้ยี่หนจากชี้หนเป็นยี่ยี่คือสอง ชี้คือชี้ทางทางเพราะเราไปเจอทางแยกมันน่ะ แยกไปอย่างเงี้ยมันนั่นเป็นแยกหนังติ๊กเงี้ย ชี้หนไปทางไหนดีวะ
อ๋อ
และจะมีบ้านอยู่อยู่อยู่กลางกลางด้วย ตรงนั้นเลยครับ
ที่หน
ใหญ่มาก
สมชื่อไงสมชื่อ
ว้า
ชื่อว่าคุ้มทองดายา
อ๋อ ตรงนี้
นี่คือเรือนไทยคหบดีนะ
อ่า
มาที่ชุมชนบ้านแหลมนะครับเราได้เห็นหนึ่งเรือนไทยเดียวเรือนไทยหมู่และเรือนไทยคหบดีมาบ้านจันทร์ครบสามอย่างเลยจ้า ชมกันเลย
อันนี้เป็นขนมอะไรอะคะพี่สม
ขนมทองพับพัดถิ่นจ้า
อืม
แล้วเวลาอันนี้เขาทำเนี่ยเขาทำจากเตาถ่านนะไม่ได้แบบเป็นเตาแก๊สขึ้นมาทีนะ
อืม หอม
พับด้วยมือ แล้วบางทีนะต้องเที่ยวมาเนี่ยเออ เขาจะไม่พับเป็นแบบนี้นะแล้วแต่บางคนพับเป็นดอกกุหลาบ
โอ้โห
เอามือกับ กับมันเขาใส่เนี่ยแล้วก็เอามือแบบดึงยืดรูปมาปุ๊บก็ปุ๊บเป็นเป็นรูปออกไปทีอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห สร้างสรรค์มากชายามบ่าย
ใช่
กลางแม่น้ำสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีจ้า
อืม
ท้องถิ่นนี้มีมายาวนานสายลำธารยังคงรินไหลท้องถิ่นฉันสุพรรณบุรีณถิ่นนี้ที่นี้บ้านแหลม จ้าจ้า อันนี้ออกเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวค่ะอ่ะ
โอเค
กินแล้วแบบเหมาะกับช่วงเวลานี้มากเพราะว่ามันแบบสดชื่นมากเลย
จ้าคือจากที่เราล่องเรือมาเนี่ยนะครับก็คือเราจะเป็นแม่น้ำวิถีของคนริมสองฝั่งแม่น้ำแล้วเราอยู่ภาคกลางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะภูมิอากาศเนี่ยมันก็จะร้อนหน่อย เขาก็เลยสร้างสร้างบ้านให้เป็นเป็นหลังคายอดแหลม ยอดแหลมขึ้นมานะครับยอดแหลมขึ้นมาแล้วก็เพื่อข้างบนให้ลมมันลมมันโฟ มันโฟมาได้ง่ายแล้วใช่ไหมฮะ แล้วตอนตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็อยู่ข้างที่ถุนบ้านกันถุนบ้านก็จะสูงหน่อยกิจกรรมก็อยู่กับที่ที่ถุนบ้านขึ้นมาทีเพราะนั้นคนที่เนี่ยที่บ้านแหลมก็มีวิถีที่จะผูกพันกับสายน้ำแต่เอกลักษณ์บ้านแหลมทรงไทยเนี่ยมันแตกต่างกับบ้านแหลมการยังไงเอออยุธยาอย่างไรบ้าง ที่เนี่ยวิถีที่ที่เราล่องเห็นไหมฮะมันเป็นหมู่มวลแค่ว่ามันเป็น มันเป็นบ้านทรงไทยรวมทุกๆทรงของในภาคกลางอยู่ที่นี่
โอ้
เพราะสุพรรณเนี่ยมันเป็นเหมือนแล้วมันเป็นเหมือนเมืองหลวงเก่าสมัยก่อน ถูกไหมเมื่อก่อนสุพรรณเนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าว่าสุพรรณเป็นเมืองหลวงก่อนแล้วย้ายไปที่อยุธยานี่คือรากเหง้าของบ้านเรือนไทยที่ทรงเป็นปัจจุบันนี้ แม้ว่าเสี่ยงเนอร์บ้านชาติเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นทยอยออกอีกขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็กระจายกันออกไปคุณเห็นว่านี่คือเอกลักษณ์ของเรานี่ว่าแหลมว่านี่ไงเอกลักษณ์ใช่ไหมแต่ตรงนี้เรามองถ้าถามว่าเราเนี่ยนั่นเป็นเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของเราไม่ได้นี่คือวิถีชีวิตของเรามันคือความเป็นจริงของเราอยู่ มันเป็นสิ่งเดิมๆที่เราดูอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายแต่คนนอกมาแบบอยากมาสัมผัสเอ้ยพี่ นี่อย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมาทีนะครับแล้วก็เล่าเรื่องจากเรือนไทยที่เป็นร้อยปีเนี่ยไม่ได้ตายไปแล้วนะเป็นเรือนไทยที่มีชีวิตผ่านเรื่องเล่าโดยคนในชุมชนของเราเป็นเล่าเรื่องของแต่ละบ้านละบ้านไป
พี่สุพลคะแล้วในบ้านแหลมของเรานี่มีบ้านที่ยังเป็นเรือนไทยแบบเนี้ยเยอะมากไหมคะ
อืม ตารับหนึ่งสองสามลืมตามาอ่ะอีกหลังแล้วหนึ่งสองสามอ่ะมาอีกหลังแล้วใช่ไหมมันคือตรงเนี้ยมันเยอะมากๆว่าการไอการที่สร้างบ้านหรือแบบเนี้ยมันเหมือนกับบ้านแบบ
โอ้
นิยมอ่ะมันต้องแบบนี้อ่ะแล้วถ้าคุณไปสร้างอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ใช่คนบ้านแหลมอันนี้มันมันมันเป็นมันเป็นมรดกที่ที่เราได้มาโดยที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองรุ่นเรานะ
อืม
มันเป็นของเก่าแก่ที่ เขาสร้างมาให้เราเก็บไปอยู่
อืม
แล้วบ้านหลังบ้านเรือนไทยสร้างนะเชื่อไหมครับเราเราย้ายไปอีกที่นะเราถอดเป็นเป็นแผ่นได้หมดเลยนะ
โอ้ไปประกอบ
ประกอบมาได้เลย นี่คือมรดกภูมิปัญญาเลยแล้วบ้านบางบ้านบอกอุ้ยพี่โสพลอยู่เป็นบอกพี่บอกบ้านเป็นเป็นร้อยร้อยปีทำไมมันยังใหม่อยู่เลยล่ะ มันขัดใหม่ได้ทำได้ไปหมดเลย เดี๋ยวคืนนี้ที่เราไปพักบ้านเรือนไทยเราเนี่ย
อืม
ร้อยกว่าปีแต่มันเหมือนใหม่มากเพราะมันสามารถที่จะ ทำใหม่ปรับปรับปรุงใหม่ขึ้นมาได้แล้วเปลี่ยนทิศมุมมองมุมนั่งได้หมดเลยอย่างนี้ดีกว่าคุยบ้านเรือนไทยนะคุยเรื่องเรือนไทยเนี่ย วันเดียวก็ไม่หมด
ยาว
<laughs> ยาวมาก
อื
ยาวมากเอาเป็น
ม
ยาวมาก
ว่าเอาเป็นว่าทุกคนคะคือแบบเออมันมันไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรมแต่ว่ามันมีวิถีชีวิตของผู้คนแล้วก็
ใช่ ความเชื่อ
ใช่มีเรื่องความเชื่อมีความแบบเรียกว่าการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนคนในบ้านอ่ะด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
อืมเอจอยคิดว่าถ้าใครแบบอยากรู้เรื่องเรือนไทย
ใช่
มากกว่านี้อยากเจาะลึกมากกว่าที่ enjoy กับพี่โสพลเล่าให้ฟังนี่ก็ต้องมาคุยกับพี่โสพลเองที่บ้านแหลม
อ่า ใช่
อืม
แล้วกันละกัน
มาจองเรือนั่งชมสักสามวัน
ใช่
อ่าสวัสดีใช่ใช่
หมดไหมพี่หมดไหม สามวันพอไหม
ใช่ใช่หรือทำเป็นซีรีส์ได้ซีรีส์ก็ได้ประมาณนั้นก็ได้ก็ได้อย่างบอกว่ามาเที่ยวบ้านฉันมาแล้วคุณจะหลงรักถ้าคุณได้นอนพักกับฉันนะรักหมดใจเลยจ้า
<laughs> อื
อื
อ่ามา
ม
ม
มาบ้านแหลมนะคุณไม่มีหลงทางหรอก มีแต่หลงรัก
หลงรัก
Different waves, different Strands of life, primal codes, cryptic by design. We just flow like two floating logs. The river's wild, there's no way to pose. And if you think you know what there's in store, hold on tight, you are for some fun. And if you think you know what fate's in store,
ทุกคนคะ
brace yourself for change.
โอ้ มันดีมากเลยอะ Enjoy Enjoy ก็เคยล่องเรือแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ Enjoy รู้สึกว่า Enjoy ได้ใช้เวลาแบบค่อนข้างเยอะอะ Enjoy ก็เลยแบบ happy มากเลยอะมันเหมือนแบบว่านั่งเรือไปแล้วก็ค่อยๆคุยกันไปแล้วก็กินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าแวะตรงไหนแวะได้ก็แวะอะไรแบบเนี้ย มันค่อนข้างแบบ relax สบายๆอะค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ได้ปลาไหม
รถมีปลาเปล่า
ปลาม้ามีไหมจ๊ะ
เล็กๆเหรอขายเปล่า
อ๋อ ช่วงนี้มันบาง Enjoy ชอบการเที่ยวแบบนี้มากเลยนะ คือ Enjoy รู้สึกว่าถ้าเราได้มีเวลาแบบเนี่ยมีเวลาแบบอยู่บนอยู่บนเรือนานๆ ชิลๆเอ่อได้ดูได้มองเห็น คือได้แค่ได้เห็นต้นไม้ที่มันแบบต้นใหญ่ๆอยู่ริมสองข้างฝั่งอะแล้วก็ได้เห็นนกบินไปมาอะไรเงี้ยก็สุดยอดมากแล้วอะแล้วยังถ้าสมมติว่าเราแบบได้คุยกับคนในพื้นที่อีก สวัสดีจ้า ได้คุยว่าแบบ เอ้ย บ้านเขามีอะไรอร่อย พูดคุยกันเป็นภาษาอะไรอะไรแบบเนี้ย โอ้ Enjoy แบบ happy มากเลยอะ Enjoy คิดว่านี่คือแบบว่าหัวใจอะของการเที่ยวชุมชนอะคือประสบการณ์ที่เราได้รับจากชุมชนอะอืมตอนนี้คือเรากำลังจะเดินทางกลับโดยเรือของเรานะคะ ไปนอนที่โฮมสเตย์บ้านไผ่ตาพุธนะคะ แล้วก็มื้อเย็นนี้นะคะ Enjoy ก็จะได้กิน ต้มโค้งปลาม้า มาแล้วจ้า ทุกคนคะหลังจาก Enjoy ขึ้นมาจากเรือแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้พยายามร่องเรือไปก็ตามหารัก เอ้ยไม่ใช่ ตามหาปลาม้า แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันเยอะใช่ไหมปลาม้าสดๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ พอเราไม่ได้เนี่ย เรามีแผน B แผน B ของเราก็คือ
ตายมาแล้วเลย
ปลา ม้าปลาม้าอะไร
เป็น
อันนี้คือปลามาปลามาอบแห้งค่ะ
คะพี่พี่อ้วน ปลาม้าอบแห้งค่ะ
ใช่
แล้วพี่อ้วนจะทำอะไร
เมนู วันนี้ต้มโคล้งปลาม้า
ต้มโค้งปลาม้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นพระเอกเลยก็คือเนื้อปลาม้า วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนจากเห็ดฟาง เราจะมาใส่สายบัวแทนค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นหน้าน้ำที่เราจะ ได้กินสายบัวเราเราก็จะคั่วก่อนคั่วทุกอย่าง
คั่ว
ค่ะ
คั่วแปลว่าไม่ใส่น้ำ
ใช่ค่ะต้มโคล้งนี่คือเราจะคั่วให้แห้งแล้วให้เกิดความหอมค่ะมันจะแตกตรงนี้
เครื่องคั่ว อือหือร้อนแรงมาก หอมจริงๆ
เป็นน้ำต้มไก่ธรรมดาอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ทำไมทำไมเรามาที่บ้านแหลมถึงต้องกินปลาม้าคะปลาม้ามีความสำคัญยังไงกับพื้นที่นี้
ก็ ก็อันนี้เขาเรียกอำเภอบางปะมาค่ะ
ชื่ออำเภอ
บางปะมา
บางปลาม้า
ใช่ค่ะ
อืมเออผมได้ยินว่าปลามาที่นี่ร้องฮี่จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ฮะเจนจอยนึกว่าพี่บอยมุกอะเนี่ย
โอ้ไม่มุกได้ยินเหมือนกันจริง
จริงค่ะจริงค่ะ
มันร้องฮีจริงเหรอคะ
ร้องจริงๆค่ะเขาถึงได้ชื่อว่าปลาม้าเพราะเป็นปลาน้ำลึก และเวลาผสมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชื่อเรียก เหมือนเขาเรียกเพศเมียเพศผู้อะไรกันอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะผสมพันธุ์กันเขาก็เลยจะเหมือนม้าใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ เรียกร้องความสนใจ ว้า
ไหนร้องแบบปลาปลามาสิ
โอ้ ไม่รู้เหมือนหรือเปล่ายังไม่เคยได้ยินอ่ะ
ไม่เคยได้ยินยังไม่เจอตัวเป็น
เอาเป็นว่าต้องกลับมาใหม่ ต้อง
ใช่ต้องกลับมาใหม่ใช่ค่ะ
ต้องกลับมาใหม่ตอนที่ได้เห็นปลาม้าตัวเป็นๆว่ามันจะร้องฮีหรือเปล่ามีกิน
ใช่ปลามีเกล็ดนะใส่แล้วนะคะที่เห็นว่าชอบเปรี้ยวๆนะคะ
อ๋อ พี่บอยรอบนี้กลับไปได้กินต้มโค้งที่จอยทำแบบดีๆแล้วไม่แข็งแล้ว
ใช่ค่ะ
ใส่ปลาไหมคะ โอ้เพิ่งเคยกินต้มโค้งใส่ใส่บัว
ใช่ของอะไรแต่ตอนนี้หน้าใส่บัวเยอะก็เหมือนเราช่วยชาวบ้านซื้อใช่ค่ะแล้วก็เป็นตามฤดูกาลว่าเอ้ยเวลาเรามาที่บ้านแหลมถ้ามาตอนนี้เราก็ได้อาจจะได้กินขนมใส่บัวได้กินเกี่ยวกับพวกของที่เรามี
ตามอ๋อ ตามฤดูกาลด้วย โอ้ใช่ถ้าเรามาอีกฤดูหนึ่งเราก็จะได้กินไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่มันก็จะเป็นความแปลกใหม่อะค่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยเราหาซื้อที่ไหนก็ได้อย่างกระเห็ดเนี่ยเราหาซื้อที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะหรืออาจจะไปทำทานที่บ้านก็ได้
ใส่บัวดูดีมาก
นี้เราต้องดับก่อนนะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้
สุดยอดมากเลยค่ะโอ้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างฝีมือ Enjoy เอ้ยฝีมือพี่อ้วน
อ่าลองชิมใหม่
โอ้ โอ้ สุดยอดครบ อืม หิวข้าวเลยอะอยากตักข้าวตอนนี้อะเฮ้อ
นี่ครับ แล้วก็มื้อค่ำของเราวันนี้เรานอนที่โฮมสเตย์ของชุมชนนะครับ ชื่อว่านี่ครับ
ไผ่ตาพุด
ไผ่ตะพุทธโฮมสเตย์
แล้วก็นี่ก็คือต้มโคล้งปลาม้า ที่เราช่วย พี่อ้วนทำเมื่อกี้ นี่ปลาสลิดทอด
อืม
น้ำพริก
แล้วก็นี้
ผัดเผ็ด
อืม
แกงส้ม
ว้าว
ปลาม้าอยู่นี่ มาเที่ยวชุมชนแบบเนี้ย enjoy แบบชอบความ ที่มันแบบหลากหลายอะคือมันไม่เหมือน เวลาที่เราสมมติว่าถ้าเราไป เที่ยว อืมที่ไม่ใช่สไตล์แบบนี้ใช่ไหมบางทีเราอาจจะแบบไม่ได้กินของที่มันแบบคือสมมติว่าถ้า อ่ารอบนี้อาจจะได้กินต้มโค้งปลาม้ารอบหน้า เอนจอยอาจจะได้กินต้มยำปลาม้าอะไรเงี้ยและรอบนี้ได้ใส่ใส่บัวรอบหน้าอาจจะได้ใส่เห็ดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบปรับเปลี่ยนไปตาม เอ่อฤดูกาลตามของที่ชุมชนเขามีขายในช่วงเวลานั้นๆอืม
เอ้า
นี่จริงๆเมื่อก่อนเขามีแบบมันนวดด้วยนะ
พรุ่งนี้ตอนเช้าฉันจะต้องตื่นมานั่งตรงนี้
โอ้บรรยากาศดี
ไม่รู้จะนั่งทำไมแหละแต่ฉันจะต้องตื่นมานั่ง
ถ้ามานั่งตรงนี้จะไม่ต้องพายเรือแล้วมั้งเนี่ย
เรือก็จะพายอยากมานั่งชิลก็อยากนั่ง
อืม
ว้าว ว้าว โอ้
โอ้โห มีแอร์ด้วยครับผมสุดยอดสบายเลยฮะ
เฮ้ย
เย็นชื่นฉ่ำเย็นชื่นใจ
ของที่ระทึกเอ้ยของที่ระลึก ของชุมชนนะคะก็เป็นสินค้าจาก ผักตบชวาน่ารักมากเลย
และเดี๋ยวขอไว้ต่อคลิปหน้านะครับ
อืม
พรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้าไปเก็บสายบัวมาทำขนมกันครับผม
ผมให้คุณจอยถือ
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
sadoodta